สวัสดีค่ะ เรามาเจาะลึกข้อมูลดวงชะตาของชาวราศีกุมกันนะคะสำหรับช่วง 19 ถึง 25 พฤษภาคม 2568 ค่ะ ข้อมูลนี้ก็อิงตามหลักโหราศาสตร์ไทย และก็ตำแหน่งดาวในช่วงนั้นเลยค่ะ ภาพรวมสัปดาห์นี้ดูเหมือนพลังงานจะค่อนข้างน่าสนใจนะคะ มีทั้งดาวเสาร์ที่เน้นเรื่องความรับผิดชอบ โครงสร้างเดิมๆอะไรแบบนี้ มาเจอกับดาวยูเรนัส ที่เป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมใหม่ๆ ก็เลยอาจจะรู้สึกเหมือนมีแรงดึงสองฝั่งนิดนึงอะนะคะ ทั้งเรื่องการวางแผนระยะยาว แล้วก็การปรับตัวครั้งใหญ่ ๆ อาจจะตึงๆหน่อย แต่ก็น่าจะเป็นช่วงที่ความคิดสร้างสรรค์มาเต็มค่ะ
ใช่เลยครับ น่าสนใจมาก การผสมผสานกันของดาวเสาร์กับดาวยูเรนัสเนี่ยมันชี้ไปที่ช่วงเวลาของการหาจุดสมดุลจริง ๆ ครับ ระหว่างโครงสร้างเดิมที่เราคุ้นเคยกับแนวทางใหม่ ๆ ที่กำลังจะเข้ามา เหมือนเป็นการท้าทายให้สร้างสมดุลระหว่างความมั่นคง กับการก้าวไปข้างหน้านะครับ
อ๋อค่ะงั้นเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงานแบบนี้จะส่งผลกับเรื่องต่างๆ ยังไงบ้าง เริ่มที่การงานกับการเงินก่อนเลยนะคะ เรื่องงานนี่ดูเหมือนว่าพื้นฐานค่อนข้างมั่นคงนะคะ อาจจะมาจากอิทธิพลของดาวเสาร์แต่ว่าก็อาจจะมีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาให้ทำโปรเจกต์ใหม่ทีมใหม่หรือวิธีการทำงานแบบใหม่ ๆ ซึ่งตรงนี้ดาวยูเรนัสก็เข้ามามีบทบาททำให้ต้องใช้ทักษะการสื่อสารการปรับตัวเยอะหน่อย ใครที่กำลังมองหางานใหม่ๆ อยู่ช่วงนี้ก็อาจจะมีข่าวดีนะคะ ลองดูจาก connection เก่าๆ คนรู้จักอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ ส่วนการเงิน การเงินนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย โอกาสรับทรัพย์ดูเหมือนจะเปิดกว้างนะครับ อาจจะมาจากหลายทางเลย ซึ่งก็สอดคล้องกับยูเรนัสที่มักจะนำพาสิ่งใหม่ๆ หรือโอกาสจากช่องทางที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นงานเสริมหรือผลตอบแทนจากไอเดียแปลกใหม่ แต่ดาวเสาร์ก็ยังเตือนอยู่เบาๆนะครับว่าต้องรอบคอบนะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปกับความตื่นเต้นที่ได้เงินมา แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือ อย่าเพิ่งไปเชื่อคำแนะนำเรื่องลงทุนจากคนที่ไม่น่าไว้ใจง่าย ๆ นะครับ คือโอกาสมันมาพร้อมความเสี่ยงเสมอ ต้องมีสติครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจเลยค่ะแล้วเรื่องความรักล่ะคะ ทั้งกับคนรักหรือครอบครัวจะเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาของการสร้างความมั่นคงร่วมกัน อาจจะมีการคุยกันเรื่องอนาคต วางแผนเรื่องใหญ่ ๆ แต่ว่านะคะความเครียดจากงานหรือภาระเรื่องการปรับตัวเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบกับอารมณ์ได้ง่ายเหมือนกัน ก็คงต้องใส่ใจแบ่งเวลาให้กันดีๆ สื่อสารความรู้สึกกันบ่อยๆ ค่ะ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนน่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะจากการเข้าสังคม หรือไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี นวัตกรรม หรืออะไรที่ดูแปลกใหม่หน่อย อันนี้เป็นกลิ่นอายยูเรนัสเลย ถ้าเปิดใจก็อาจจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์จริงจังได้ค่ะ ส่วนเรื่องครอบครัว การสื่อสารยังไงก็เป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ต้องหาเวลาคุยกันเปิดอกกันจะได้ลดความเข้าใจผิดค่ะ
ใช่เลยครับ ประเด็นเรื่องการแบ่งเวลา การสร้างสมดุลเนี่ย มันสะท้อนธีมหลักของสัปดาห์นี้จริง ๆ ครับ คือการ balance ระหว่างภาระหน้าที่ ความรับผิดชอบเสาร์กับความต้องการส่วนตัวหรือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆยูเรนัส มันไม่ใช่แค่เรื่องงานกับความรักนะ แต่มันรวมถึงมิติอื่น ๆ ในชีวิตด้วย การสื่อสารที่เปิดอก จริงใจ เห็นอกเห็นใจกันเนี่ย จึงสำคัญมากๆครับ ไม่ใช่แค่กับครอบครัว แต่รวมถึงคู่รักเพื่อนร่วมงานด้วยครับ
ฟังดูต้องใช้พลังเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจล่ะคะ มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหม
สุขภาพกายโดยรวมยังถือว่าแข็งแรงดีค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องระวังอาการปวดเมื่อยโดยเฉพาะแถวๆหลังกับขา อาจจะมาจากการนั่งนาน หรือแบกรับอะไรหนักๆไว้นะคะ ก็แนะนำให้หากิจกรรมยืดเหยียดเบาๆ อย่างโยคะ หรือแค่ลุกเดินบ่อยๆ ก็น่าจะช่วยได้เยอะครับ
ครับผมศึกก็เป็นเครื่องมือช่วยจัดการความเครียดที่ดีเลยค่ะ
อืม การดูแลสุขภาพกายใจในช่วงนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องพื้นฐานธรรมดานะครับ แต่มันคือการปรับจูนพลังงานของเราให้พร้อมรับมือกับแรงดึงระหว่างดาวเสาร์กับยูเรนัส คือการออกกำลังกายเบาๆเนี่ยช่วยให้ร่างกายรู้สึกมั่นคงขึ้น เหมือนช่วยรับมือกับพลังของดาวเสาร์ ส่วนการผ่อนคลายทางใจ ก็ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงจากยูเรนัส เป็นการเตรียมตัวให้เราใช้ศักยภาพได้เต็มที่ในสัปดาห์ที่ท้าทายแบบนี้ครับ
สีฟ้าแล้วก็สีเงินค่ะ เลขนำโชคคือ 037 วันที่ดีเป็นพิเศษเหมาะกับการขอพรเรื่องความมั่นคง หรือเริ่มอะไรที่ต้องการความหนักแน่นก็คือวันเสาร์ค่ะ แล้วก็มีคาถาสั้นๆสำหรับเสริมพลังใจนะคะ โอมสีพระเสาร์เทวยะนมาหะ ก็คือเป็นการขอบารมีจากดาวเสาร์เทพแห่งความอดทนและความสำเร็จ เพื่อเสริมความมั่นคงทางจิตใจค่ะ เอาเป็นว่าโดยสรุปแล้วสัปดาห์นี้ของชาวราศีกุมก็เป็นช่วงเวลาแห่งการวางแผน การปรับตัวการหาจุดสมดุลระหว่างโครงสร้างเดิมกับโอกาสใหม่ ๆ ที่เข้ามานะคะ การวางแผนอย่างรอบคอบสไตล์ดาวเสาร์ควบคู่ไปกับการเปิดรับความเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติแบบดาวยูเรนัสเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะ ถ้าจัดการสมดุลนี้ได้ดีก็จะเป็นสัปดาห์ที่ก้าวหน้าไปอีกขั้นค่ะ
ครับผม และนี่อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้ลองไปคิดต่อกันดูนะครับ ไม่ว่าข้อมูลพยากรณ์นี้จะตรงกับสถานการณ์ของแต่ละคนมากน้อยแค่ไหน ลองสังเกตดูนะครับว่า ในสัปดาห์นี้เนี่ยมีสถานการณ์ไหนในชีวิตบ้างที่สะท้อนถึงแรงดึงระหว่าง ความมั่นคงกับการเปลี่ยนแปลงที่เราคุยกันนี้ แล้วเราจะเลือกปรับใช้แนวคิดเรื่องการสร้างสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ ในเรื่องนั้นๆ อย่างมีสติได้อย่างไรบ้าง ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ